ก็ตัวนี้จะมีค่าธรรมเนียมสามพันต่อปีหนึ่ง
ซาวพันคือ นี่ถึงแล้วสถานีรถไฟ
Smoking will trigger the smoke alarm on the train. Strictly prohibited on the train.
คลิปนี้พาทุกคนไปเที่ยวประเทศลาวกันครับ ซึ่งผมจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟความเร็วสูง ลาวจีนที่เพิ่งเปิดให้ใช้เลยครับ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้ลาวก็เปิดประเทศให้เที่ยวได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องกักตัวแค่มีผลฉีดวัคซีนครบนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวทั้งการจองตั๋วรถไฟเนาะสถานที่จองตั๋วแล้วก็การเดินทางระหว่างตัวเมืองเวียงจันทน์ไปที่ สถานีรถไฟนะครับว่ามีการเดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะยังไงได้บ้างนะ ไปติดตามกันเลยครับในคลิปนี้ ครับสำหรับการจองตั๋วรถไฟไปหลวงพระบางไปวังเวียงหรือรถไฟลาวจีนเนี่ยจากเวียงจันทน์นะครับเขาจะมีจุดรับจองตั๋วอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ตอนนี้เราอยู่มาอยู่ในห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ มันจะมีจุดรับจองตั๋วรถไฟนะครับ เราจะไปพรุ่งนี้รอบเจ็ดโมงแต่เขาบอกว่าตรงนี้ตั๋วหมดแล้ว เขาก็เลยโทรถามให้ที่สถานีรถไฟให้ว่ายังเหลือหรือเปล่าเนาะยังเหลือที่สถานีรถไฟประมาณหนึ่งร้อยใบ เดี๋ยวเราจะขับมอไซค์ไปที่สถานีรถไฟซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบแปดโลเลยนะก็ไกลอยู่แต่พอดีเราจะไปพระธาตุหลวงซึ่งอยู่ทางไปทางนั้นพอดีก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวขับต่ออีกนิดนึงเพื่อไปจองตั๋วรถไฟเอาให้ชัวร์ว่ามันมีที่นั่งเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราไป รอบเจ็ดโมงก็คือรอบเช้าเลยถ้าไปแล้วสมมุติมันไม่มีที่อะไรเงี้ย มันก็จะเสียเวลาและเสียค่ารถเนาะเราก็เลยเอาให้ชัวร์เดี๋ยวเราจะไปจองที่นู่นไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับคนที่จะมาจองตั๋วที่เนี่ยแนะนำว่าให้มาจองล่วงหน้าก่อนเดินทางสักสองวันเนาะเพราะว่าอย่างเรา อย่างเรามาวันนี้วันอาทิตย์แล้วเราจะเดินทางวันจันทร์เนี่ย ก็คือรอบเจ็ดโมงก็คือเต็มแล้วนะครับ ยิ่งถ้าใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะต้องจองล่วงหน้าก่อนสักสามวันเลยเพราะว่าเขาเปิดให้จองก่อนล่วงหน้าสามวันนะครับจะถามเป็นข้อมูลหน่อยครับว่าแบบเดี๋ยวจะไปรีวิวให้คนไทยก็คือที่นี่จุดรับจองที่นี่ราคาเท่ากันกับ
ก็ตัวนี้จะมีค่าธรรมเนียมสามพันต่อปีหนึ่ง
สามพันคือ
ยี่สิบพันยี่สิบหมื่นไอ้สอง
สองหมื่น
เลย
สองหมื่นต่อ
ปีหนึ่ง
ต่อหนึ่งปี
ต่อหนึ่งปีแล้วก็ รับชำระเงินสดไหมที่นี่
ก็เขารับแต่วันเพ
แล้วที่นู่น
ที่นู่นรับแต่เงินสด
อ๋อที่นู่นเงินสดที่นี่วันเพย์อ๋อ
เอาแล้วถ้าต่างชาติก็จะมาซื้อไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้
เออแม่ถ้ามีวันเพย์มันได้
อ๋อ
ตัวนี้แบบถ้า เพราะท่านก็ให้คนเรา
โอนให้
โดยโอนให้แล้วจะเอาเงินสดให้เพื่อน
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันแม่นตัวแทนซื่อๆบ่แม่นของเฮาอะนะ
อ๋อ แล้วบัตรเครดิตรับไหม
บัตรเครดิตเขาเคยเอามารูดแล้วมันบ่ได้
มันบ่ได้ อ๋อ
ได้แต่วันเพย์อย่าง
ได้แต่วันเพย์โอเคขอบคุณครับ ก็คือถามแล้วนะครับว่าจุดจองตั๋วตรงนี้จะมีค่าบริการ สองหมื่น กีบต่อตั๋วหนึ่งใบนะครับ สองหมื่น กีบประมาณกี่บาทวะ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อตั๋วหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ การจ่ายเงินก็คือจ่ายได้แค่ระบบวันเปเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบการโอนเงินของทางลาว ซึ่งตรงนี้เขาจะไม่รับเงินสด แล้วก็บัตรเครดิตเขาบอกว่าลองแล้วรูดไม่ได้เนาะเขาก็เลยว่าถ้าสมมุติคนต่างชาติจะมาซื้ออ่ะก็คือ อ่าให้คนลาวช่วยโอนโอนจ่ายให้แล้วเราก็ให้เงินสดกับคนลาวอะไรจะประมาณนั้นจะง่ายกว่า ส่วนที่สถานีรถไฟอ่ะจะรับแต่เงินสดอย่างเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อที่สถานีรถไฟ จากนั้นเราก็แว้นมอไซค์มาที่สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ที่นี่เขาจะเปิดบริการเป็นเวลานะไม่ได้เปิดตลอดทั้งวันตามเวลานี้เลยครับ เรามาถึงก่อนเวลาก็จะต้องมารอนิดนึง แนะนำว่าสถานีรถไฟเปิดค่อยมานะครับ อันนี้จะเป็นตารางเวลาและเส้นทางครับว่าถึงสถานีไหนจุดไหนบ้าง และนี่ก็เป็นตารางราคาที่เพิ่งอัปเดตใหม่เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยไปดูได้ที่ลิงก์รีวิวใต้คลิปนะครับ
เอออันนี้เอาออกให้ได้
สามแสนเก้าสิบหกเดินทางเมื่ออื่นวันที่สามสิบนครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบางรถออกเป็นเจ็ดโมงห้าสิบสองปีแล้วเจ้า
จองขากลับวันที่หนึ่งเลยได้บ่
ที่หนึ่งยังขายไม่ได้เลยเจ้า
ปีหนึ่งสองปีหนึ่งสอง
ก็จะบอกว่าหลังจากต่อคิวมาประมาณเกือบหนึ่งเกือบหนึ่งชั่วโมงป่ะ
ใช่หนึ่งชั่วโมงเต็ม
เกือบหนึ่งชั่วโมงเราได้ตั๋วมาแล้วเออนี่ก็คือจำเป็นต้องมาซื้อที่นี่นะเพราะว่าเอ่อตั๋วที่ตรง เวียงจันทน์เซ็นเตอร์มันหมดแล้วเราก็เลยต้องมาซื้อที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะว่า รายละเอียดทุกอย่างมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังกันอีกครั้งเนาะ
มันลูกตลาดเช่ามาสายใต้มาเลย
อ๋อมันอ้อมเหรอ
แม่ตัวนี้มันอ้อมไปนี่
อ๋อตัวนี้อ้อม
ตัวนี้มันไก่กว่าตัวนี้นิดนึงเลยชาวบ้าน
อันไหนใกล้อันไหนเร็วกว่า
ตัวนี้ก็เร็ว
ตัวนี้เร็วกว่า
แต่ว่าออกซ่าก่อนแต่ว่าตัวนี้มาฮอดไปก่อนเกี่ยวกับนี้นะ
อ๋อตัวนี้จะถึงหก
ก็ตอนนี้หลังจากที่เราซื้อตั๋วนะครับเราก็เดินแวะมาถามข้อมูลรถโดยสารเนาะของรถบัสที่จะเข้าไปรับส่งระหว่างเมืองเวียงจันทน์กับที่สถานีรถไฟคือถ้าออกจากสถานีรถไฟมาเนี่ยก็จะมองเห็นรถบัสที่จอดอยู่เลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะรับส่งระหว่างตลาดเช้าที่เวียงจันทน์แล้วก็มาที่หน้าสถานีรถไฟจากสถานีรถไฟเข้าตัวเมืองเวียงจันทน์อ่ะมันก็จะออกหลังเวลาที่รถไฟออกรถไฟมาจอดอ่ะก็คือถ้ารถไฟมาจอดแล้วปุ๊บอ่ะก็ต้องรีบออกมาตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าคนเต็มแล้วเขาก็จะออกไปส่งที่ในเมืองเลยส่วนจากในเมืองเวียงจันทน์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะดูรอบให้ สวัสดีเช้าวันที่สามที่เวียงจันทน์นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปหลวงพระบางแล้วโดยตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถบัส ที่จะไปสถานีรถไฟนะครับ บรรยากาศสถานีรถบัสเขาก็จะประมาณนี้ คือเมื่อวานน่ะเรามาถามข้อมูลไว้แล้วว่าแบบ รถบัสอะไรอยู่อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเขาจะมีรอบหกโมงกับหกโมงครึ่งซึ่งตอนนี้เรามารอบหกโมงครึ่ง นี่รถไฟเอ่อรถบัสที่เราจะขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่บนรถบัสแล้วนะครับ ก็อ่าเราจะมีขึ้นรถไฟรอบเจ็ดโมงห้าสิบนะครับ ตอนเนี้ยเราขึ้นรถบัสรอบหกโมงครึ่งเขาบอกว่าจะเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ จากอ่าที่สถานีรถบัสไปที่นู่น เดี๋ยววันนี้ก็จะได้รีวิวการเดินทางโดยรถไฟลาวจีนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการเดินทางที่เรารู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นนะ เพราะว่าเรามาที่นี่เพื่อจะมาขึ้นรถไฟลาวจีนนะ จาก เวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง มีสมาชิก เราตื่นเช้ากันมากเลยวันนี้
ใช่ค่ะตีห้า
ตื่นเช้าจากที่พักแล้วก็ มานี่นะครับ เอามอไซค์ไปส่ง เออ แล้วก็เรียกวินมานี่อีกทีหนึ่ง ก็หลาย
เท่าไหร่วินมอไซค์
สามหมื่นกีบกี่บาท
สามหมื่นกีบ
เออ ก็คือให้เขาไปรับจากเนี่ย แล้วก็ ให้เขาไปด้วยกันอ่ะ แล้วก็มารับกลับมา พอดีตรงตรงจุดที่เราขึ้นรถบัสอ่ะมันเป็นตลาดเช้าด้วยนะครับ แถวนี้ก็จะมีแบบพ่อค้าแม่ค้าอะไรเยอะ ตอนนี้มาถึงที่สถานีรถไฟลาวจีนที่นครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรานั่งรถบัสคันนี้มา นี่
สายหนึ่งหกสอง
มันมีเรื่องตลกของรถบัสก็คือ มันจะมีสายสั้น เอ้ย มันจะมีสายที่มันต้องวิ่งอ้อมนิดนึงที่มันออกหกโมงเช้ากับสายที่เรานั่งมา มันจะออกหกโมงครึ่ง ซึ่งสายที่เรานั่งมาจะเป็นสายตรง มันตลกคือสายตรงจะถูกกว่าสายอ้อมนะ <laughs> งงมากเหมือนกัน
สายตรงหมื่นห้าสายอ้อมสองหมื่น
สาย ใช่เมื่อกี้ค่ารถก็คือที่เรานั่งมาก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันกีบ แต่ถ้าสายที่มันวิ่งอ้อมอ่ะก็จะสองหมื่นกีบ เพราะว่าที่มันแพงกว่าเพราะว่ามันวิ่งนานกว่า
มันขับไกล <laughs> มันขับไกล
เออ แต่ถ้าเป็นบ้านเรามันก็จะแบบถ้าถ้าด่วนกว่ามันก็อาจจะแพงกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ เออ นี่ถึงแล้วสถานีรถไฟ คือจะบอกว่า คนต่อแถวเข้าสถานีเต็มเลย คิวคิวเยอะมาก ตอนนี้ก็มาต่อคิวแล้วนะครับ คิวยาวมากทุกคน เมื่อกี้เห็นว่าคนที่จะมาจองตั๋วที่เนี่ย รอบเจ็ดโมง รอบที่เราจะขึ้นอ่ะ คือไม่มีตั๋วแล้วนะ คือถ้าใครมา walk in หน้างานวันนี้คือไม่ได้แล้วสำหรับรอบนี้ ก็แนะนำว่าให้จองมาก่อนนะครับ เนี่ยอ่าที่จองตั๋วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จองตั๋ว แล้วก็เนี่ยก็จะทางเข้าก็จะอยู่ที่หนึ่ง สำหรับที่นี่ก็แนะนำว่าต้องจองมาก่อนเท่านั้นนะ เพราะว่า คนเยอะมากทุกคนตอนนี้ ก่อนเข้าอาคารจะมีการตรวจตั๋ววัคซีนพาสปอร์ตและพาสปอร์ตนะครับ สามารถใช้แอปหมอพร้อมได้นะครับ จากนั้นก็จะมีจุดสแกนกระเป๋าคล้ายๆสนามบินครับ แต่อาหารเครื่องดื่มสามารถนำเข้าได้ ด้านในอาคารก็จะเป็นที่นั่งเยอะครับ แล้วก็ห้องแอร์เย็นสบายครับ พอเข้ามาสถานีรถไฟนะครับ เขาจะมีตรวจความปลอดภัยก่อนสแกนกระเป๋านะครับ แล้วก็ มาถึงก็มาต่อแถวเลย เพราะว่าเรามาถึงเวลามันค่อนข้างกระชั้นชิดแล้วเนาะ แล้วก็ทุกคนต้องมาต่อแถวขึ้นรถไฟเลยเพราะว่ารถไฟมาจอดรอแล้วนะครับ จะบอกว่าคนเยอะมากๆ น่าจะเต็มเลยมั้งเพราะว่า
ใช่เต็มเต็มค่ะ
เห็นว่าตั๋วหมดเลยนะครับ คนที่มาซื้อตั๋ววันนี้ก็คือไม่มีตั๋วแล้วสำหรับรอบที่เรามานะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ ห้องแอร์เนาะ
ใช่ค่ะเป็นห้องแอร์
สะดวกสบายมากเพิ่งสร้างใหม่
ใช่โออามาก
ใช่
สไตล์จีนค่ะ
มีที่นั่งเยอะมาก
คล้ายๆกับเอ่อสนามบินบ้านเราแหละ
เออใช่
Smoking will trigger the smoke alarm on the train, causing the train to slow down or even make an emergency stop, which would endanger the safety of the public.
ถ่ายรูปไปให้ แล้ว
Smoking is strictly prohibited on the train. Thank you.
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วครับ เราได้นั่งสองที่ท้ายสองที่ท้ายเลย รถไฟค่อนข้างแน่นเลยครับทุกคน ก็เมื่อกี้เดินไปสำรวจมาแล้วว่า เออ แต่แต่ละตู้ก็จะมีห้องน้ำทุกตู้เลยนะครับ รถไฟจะมีทั้งหมดแปดตู้ ขบวนที่เรานั่งนะ เป็นขบวนใหม่ อืม ตอนนี้ก็รอคนขึ้นให้ครบนะครับ เพราะว่าก็ใกล้เวลารถไฟออกแล้วเนาะ เป็นไงบ้าง มาอยู่บนรถไฟแล้วคือแบบดีอ่ะ
คือใหม่
ใหม่ใหม่กิ๊กเออ
สะอาด เย็น ก็รถไฟจีนก็จะประมาณนี้
ใช่ดีมากเยี่ยม
รถไฟจีนดี
รถไฟขบวนนี้ก็คือจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงจากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางนะครับ ก็ อ่ามันลดระยะเวลาการเดินทางจากปกติที่ต้องใช้รถยนต์เนี่ยจาก สิบห้า สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงอ่ะเหลือแค่ สอง ชั่วโมง สุดยอดอ่ะ เปิดใช้งานแล้วตั้งแต่ธันวาปี หกสี่ เนาะตอนนี้ก็เราพอเปิดประเทศปุ๊บเราก็ลองมาใช้บริการกัน
เก็บรักษากระเป๋าขนาดใหญ่ จอกน้ำ คันฮ่ม และเครื่องอื่นๆ ที่อยู่ด้านข้างกระเป๋าเดินทางของท่าน แม่นให้ท่านเก็บไว้นำโตของ
ตอนนี้รถไฟออกแล้วครับ รถไฟออกตรงเวลาเป๊ะเลย
เป๊ะมาก
เจ็ดห้าศูนย์ ก็รถไฟออกเป๊ะเลยนะครับ จะบอกว่าข้างใต้ที่นั่งอ่ะ มันมีจุด มันมีที่ชาร์จไฟด้วยนะ ปลั๊กชาร์จไฟตรงนี้
มีทุกหัวเลยเนาะ
ขบวนรถไฟที่เรานั่งมาก็จะเป็นรถไฟขบวนใหม่ เออ มันจะมีอยู่สองขบวน จะมีรอบ เจ็ดโมงห้าสิบ เนาะ กับรอบ สิบสี่จุดห้าศูนย์ สองรอบช่วงเย็น เช้ากับเย็น แล้วก็ อ่า แล้วก็จะมีรถไฟธรรมดารอบ เก้าโมงเนาะ ซึ่งตารางรถไฟธรรมดาก็จะจอดหลายสถานีหน่อย แต่ถ้าเป็นรถไฟที่เรานั่งมาเนี่ย ก็จะจอดเฉพาะสถานีใหญ่ๆนะ จากเวียงจันทน์เมื่อกี้มาเขาก็จะจอดอีกทีวังเวียงเลยนะครับ อืม ซึ่งขบวนเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางวังเวียงบ่อเต็ง บ่อเต็งก็คือจะเป็นสถานีที่อยู่ติดกับชายแดนจีน ก็จะเลยจาก หลวงพระบางไปอีกนะครับ อืม ก็ต่อไปก็ถ้าถ้าชายแดนจีนเปิดอะไรเงี้ย ก็จะข้ามไปนั่ง ก็จะข้ามไปเที่ยวจีนได้ง่ายแล้ว ถ้าใครอยู่ทางอุดรหนองคายเนี่ย ก็จะข้ามไปเที่ยวจีนตอนล่างได้แบบง่ายเลยทีนี้ ใช้เวลาเดินทางไม่นาน เพราะว่า จาก อ่า ชายแดนหนองคายมาข้ามมาฝั่งลาวก็ข้ามมาง่ายมาก เพราะว่าทริปนี้พวกเราก็ข้ามมาจาก อ่า ชายแดนนะครับ ก็คือข้ามปั๊มพาสปอร์ตแป๊บเดียว โหโคตรง่าย พอขึ้นรถไฟมาสักพักนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามาเดินตรวจตั๋วอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถามเขาว่าตู้ขายของอ่ะอยู่ตู้ไหน เขาบอกว่าอยู่ตู้สี่นะครับ ก็คือจะอยู่กลางของรถไฟ อยู่ช่วงกลางของรถไฟ แต่เขาบอกว่าจะมี อ่า คนมาเดินขายตามตู้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอคนมาเดินขายขายตามตู้ดีกว่านะ คือจะบอกว่า เอ่อสำหรับการนั่งรถไฟที่เนี่ยเด็กอ่ะ เขาคิดถึงอายุ สิบแปด ปีนะที่เป็นเด็กอ่ะแต่ความสูงต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
หนึ่งคน
ใช่ก็คือหนึ่งคนสามารถพาเด็กมาได้หนึ่งคนก็คือต้องนั่ง ที่นั่งเดียวกับเราแต่ถ้าแบบเด็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วดีกว่านะแล้วถ้าสมมุติเขามาตรวจเจอแล้ววัดว่ามันเกินเขาก็จะบวกค่าโดยสารไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วใช่ไหมเออที่ฟังเมื่อกี้ที่ฟังเป็นภาษาลาวเมื่อกี้ให้อายุเด็กที่ค่อนข้างเยอะเนาะบางที่ก็คือเกินสี่ขวบเกินห้าขวบเงี้ยเขาก็คิดเป็นอีกหนึ่งที่นั่งแล้วอะไรเงี้ยเออแต่นี้ก็ถือว่าโอเค
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ พอรถไฟเริ่มออกก็จะมีบางช่วงก็จะเริ่มไม่มีคลื่นมือถือแล้วนะ <laughs> มันเพราะว่าระหว่างสองข้างทางมันเป็นป่าอย่างเดียวเลย เพราะรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่อยู่ตรงสถานีอ่ะคนลาวเขาก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันกับอ่ารถไฟของเขาเนาะก็เหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเขาเลยเพราะว่า เออมันดีอ่ะก็เดี๋ยวจะนั่ง ไปยาวๆสองชั่วโมงก็ดีมากเลยเขามีที่ชาร์จไฟด้วยนะครับเหมือนรถไฟ เหมือนรถไฟที่จีนรถไฟที่ยุโรปอ่ะคือคือถ้าใครถ้าเคยใครเคยไปยุโรปใครเคยไปจีนเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมันคล้ายๆกันเพราะว่าตรงนี้ก็นำเทคโนโลยีจีน ก็ทางจีนนั่นแหละมาสร้างเนาะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เดินทางก็จะบอกว่ามันดีมากๆเลยเพราะว่าลดการเดินทางโดยรถจากสิบห้าชั่วโมงอ่ะ เหลือแค่สองชั่วโมงอ่ะทุกคนเมื่อก่อนเอาจริงๆว่าผมอ่ะเคยมา เวียงจันทน์และหลวงพระบางแล้วแล้วตอนแล้วเมื่อก่อนคิดว่าเอ้ยอยากข้ามไป อยากไปเที่ยววังเวียงจังเลยแต่พอโดยเดินทางโดยรถแล้วอ่ะมันนานก็เลยเออยังไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวทริปนี้แหละขากลับอ่ะเราจะแวะเที่ยววังเวียงด้วยอีกหนึ่งเมืองนะครับ เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งเรา ห้าพันกีบ ห้าพันกีบ มีแต่แบงค์ห้าหมื่นแล้วอ่ะ แกมีแบงค์ย่อยไหม แบงค์ย่อย
มีอยู่
อ๋อมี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 แบงค์หมื่นมีแบงค์ พอนะ ขอบคุณหลาย ตอนนี้ก็มีรถมาขายอาหารแล้วครับเอ้ยมาขายคือน้ำดื่มแล้วเขามีขายแค่น้ำดื่มกับเป๊ปซี่สองอย่างนะตอนนี้ยังไม่ได้มีขายชากาแฟเครื่องดื่มร้อนอะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้ยังไม่มีอนาคตอาจจะมีเพราะว่าสงสัยเขากลัวแบบคนทำหกอะไรอย่างงี้มั้งเนาะเออ เขารออาจจะรอให้คนแบบใช้กันให้คุ้นคุ้นก่อนอะไรอย่างงี้เขากลัวคนทำหกเลอะขบวนรถไฟแน่ๆเลยคิดว่านะเออ อันนี้ก็ห้าพัน น้ำเปล่าห้าพันกีบ
สิบบาท
สิบบาทเออไม่แพงถูกมากเลย <laughs> ถือว่าถูกนะ เออ จริงเขาสามารถอัพราคาให้แพงกว่านี้ก็ได้เนาะ อ๋อ สำหรับที่นี่นะจะบอกว่าพนักงานรถไฟที่เนี่ยจะต้องพูดได้สามภาษา ก็คือภาษาจีน อังกฤษ แล้วก็ลาว พนักงานที่ทำงานในสายรถไฟเส้นเนี้ย ทั้งพนักงานที่อยู่นั่นด้วย เออ เขาจะ เขาก็จะพูดได้สามภาษาเลย เพราะว่าเนี่ยขนาดช่วงที่เรามาเนี่ยก็คือจะคนจีน ก็เห็นคนจีนมาเยอะแล้ว ขนาดว่าจีนยังไม่เปิดประเทศนะ แล้วถ้าจีนเปิดประเทศคิดดูว่าคนจีนแบบแห่มาแน่นอน แห่ใช้รถไฟขบวนเส้นนี้แน่นอนเนาะ แต่ก็ตอนเนี้ยเรื่องการจองตั๋วมันยังจองออนไลน์ไม่ได้ คิดว่าอนาคตถ้าจองออนไลน์ได้น่าจะดีครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนขั้นตอนการจองก็ยัง ยังต้องมาจองที่สถานีอยู่ ส่วนในเมือง เอ้ย ในเมืองเวียงจันทน์ก็มีจุดรับจองนะครับ ก็จะมีจุดขายตั๋วที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แต่บางทีมันก็ไม่สะดวกเนาะ คือถ้ามีระบบออนไลน์มันก็จะสะดวกกว่านะ อนาคตก็หวังว่าจะมีในเร็ววันนี้ เพราะว่าระบบรถไฟดีแล้วนะครับตอนนี้
แต่ว่าระบบขายตั๋วยังไม่ดี
แต่ ระบบจองตั๋วต้อง ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ มันจะได้ง่ายกับการท่องเที่ยวเนาะ บางทีแบบว่านักเดินทางที่อาจจะมาจากไทยหรือมาจากที่อื่นน่ะ บางทีเข้ามาถึงอ่ะ เขาอาจจะอยากมาที่สถานีรถไฟเลย มัน มันไม่ได้มีเวลาไปจองล่วงหน้า เพราะอย่างตอนนี้มันต้องจองล่วงหน้านะ เพราะว่าถ้ามาจองใกล้วัน ถ้ามาจองวันเดินทางเนี่ย อาจจะ อาจจะไม่มีที่นั่ง เพราะตอนนี้คนลาวเองก็นั่งเยอะมาก คืออย่างที่เรามาเมื่อกี้ก็คือ ถ้ามาจองอ่า ขบวนที่เรามาก็ไม่มี ก็ไม่มีขายแล้ว
ບັນດາ ທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ ກະລຸນາໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ ໃຫ້ມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທາງໜ້າ
ตอนนี้มาถึงที่สถานีวังเวียงแล้วครับ ก็คือใช้เวลาเดินทางจากเวียงจันทน์มาเนี่ย ห้าสิบห้า นาทีเองตรงเป๊ะเลย ซึ่งเขาจะจอด จอดแป๊บเดียวเนาะ
ใช่จอด
เออเขาบอกว่าเขาจะจอดแป๊บหนึ่ง ใครจะลงอ่ะ ก็คือต้องไปเตรียมตัวลงก่อน ใช่ เดี๋ยวขากลับเราค่อยมาแวะนะครับ วังเวียง ตอนนี้เราจะตรงยาวไปเที่ยวหลวงพระบางก่อน แล้วก็เหมือนไปไกลก่อนแล้วค่อยกลับมาเที่ยวใกล้ๆเนาะ เออ ใช่ ไกลมาก เออ จะบอกว่าระหว่างทางที่จะเข้าวังเวียงอ่ะ เห็นภูเขาสวยมาก
เขาแล้วก็เป็นหมอกลอยๆแบบดีมาก
อืม
feel ดีมาก
ตอนแรกแอบลังเลอยู่ว่าเสร็จจากหลวงพระบางอ่ะจะแวะวังเวียงดีไหม แต่พอเห็นวิวเขาแล้วต้องแวะ <laughs> วิวดีมาก
อยู่หลวงพระบางสักวันครึ่งก็ได้
<chuckles> วิวดีมากจริง
<laughs>
ยาว
อืม
นั่งมาแป๊บเดียวตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ ก็คือเขาจะประกาศให้คนเตรียมตัวลง ใครที่จะลงหลวงพระบางก็เตรียมตัวถือกระเป๋ามายืนรอ รอที่จะลงนะครับ เพราะว่าเขาจะจอดที่สถานีไม่นานนะครับ เพราะหลวงพระบางยังไม่ใช่สถานีปลายทางนะ ปลายทางของรถไฟขบวนนี้ก็คือบ่อเต็ง สถานีบ่อเต็งนะครับ เมื่อกี้ที่เขาจอดจอดที่สถานีอ่าวังเวียงอ่ะเขาจอดไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำอะประมาณสองนาทีอ่ะแล้วเขาก็ออกเลย ก็คือจะลงก็ต้องเตรียมตัวลงนะครับ ถือเก็บกระเป๋าทุกอย่างเตรียมตัวลงแล้วก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่สถานีหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ลงรถไฟมาแอบงงนิดนึงคือตอนแรกจะรอถ่ายรูปใช่ไหม แต่เจ้าหน้าที่ไม่ให้ยืนรอข้างในเลยนะครับ ก็คือพอลงรถแล้วเขาก็จะมาเหมือนไล่ๆต้อนๆคนให้รีบออกมาเลยอะไรเงี้ยเออ ก็งงนิดนึง <laughs> แอบงงนิดนึงเนาะเมื่อกี้
ถ้าคนออกมาไม่หมดก็จะไม่
เออเหมือนแบบคนออกมาไม่หมดเขาก็จะไม่ออกอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเมื่อกี้รถไฟจอดที่สถานีหลวงพระบางอะเกือบสิบนาทีเลยถึงออกนะครับเมื่อกี้เนาะอืม เหมือนเขาแบบไล่ต้อนคนให้ออกมาจากสถานีออกมาจากแพลตฟอร์มตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นอันจบคลิปการพาขึ้นรถไฟจากเวียงจันทน์มาหลวงพระบางนะครับ ฝากทุกคนติดตามคลิปเที่ยวหลวงพระบางต่อด้วยนะครับ การเดินทางเข้าเมืองอะไรเป็นยังไงเนาะฝากติดตามในคลิปเที่ยวหลวงพระบางนะครับ ไปแล้ว สำหรับใครที่จะต้องเดินทางโดยรถไฟอีกภายในอีก สาม วันนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาจองตั๋วขากลับหรือตั๋วไปเมืองอื่นไว้รอเลยนะครับ เพราะว่า สามารถจองได้ล่วงหน้าก่อน สาม วันเนาะแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถไปกลับในเมืองเพื่อมาจองตั๋วรถไฟให้เสียเวลาอีกครับ